โอ้โห นี่มันเหมือนสรวงสวรรค์มากๆ เลยจ้ะทุกคน เหมือนตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บนสวรรค์จริงๆ สวยงดงามมากๆ ค่ะทุกคน โอ้โห สวีดัสสวัสดี มาพบมาเจอกับแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วทุกคน วันนี้เราพาทุกท่านทุกคนมาเยือน วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วทุกคนนะคะ ใครๆ หลายๆ คนอาจจะเคยได้มาแล้วเนาะนะคะ ก็มาชมความงดงามกันนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้มาทุกคนอยากจะให้เพื่อนๆ ได้ลองมาสัมผัสนะคะ ความสวยงามของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ สวยงดงามทุกซอกทุกมุมเลยจริงๆ ค่ะนะคะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ก็จะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทุกคน ใครมาท่องเที่ยวผ่านมาทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อย่าพลาดเลยนะคะ ห้ามพลาดที่จะมาแวะที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแห่งนี้นะคะ ทุกคน เพราะงดงามจริงๆ งดงามแบบว่าเกินคำบรรยายนะคะ งดงามแบบจะบอกว่าไงอะ งดงามแบบงองามแบบมอม้ายาวๆ เลยเนาะทุกคนนะคะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี้นะคะ จะอยู่ที่ในเนินเขานะคะ ของทางหมู่บ้านทางแดงเนาะนะคะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในตำบลแคมสนนะคะ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็ผ่านมานะคะ อย่าลืมแวะมาสักการะบูชานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณพระอุโบสถพระพุทธเจ้าห้าองค์นะคะเนาะ ก็สวยงดงาม แม่จ๋าก็เคยมาเยี่ยมเยียนแล้วนะคะ สองรอบนะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบที่ 3 นะคะ มาแล้วก็อยากจะมาอีกค่ะทุกคน เพราะวัดนี้ดูสินะคะ ตัววัดเองก็งดงามนะคะ มากๆ แล้ว แถมบริเวณทิวทัศน์วิวรอบข้างจะเป็นวิวภูเขาวิวเนินเขานะคะ ถ้ามาประสบช่วงจังหวะเหมาะๆ ก็จะได้เจอทะเลหมอกด้วยนะคะ แต่วันนี้แม่จ๋ามาไม่เจอทะเลหมอกเนาะนะคะ เรามาชมในบริเวณของตรงนี้นะคะ เป็นส่วนของพระอุโบสถพระเจ้าห้าองค์เนาะ ทุกคนที่นั่งแบบว่าลดหลั่นกันลงมานะคะ แม่จ๋าอาจจะไม่ได้บรรยายแบบว่าละเอียดอะไรมากมาย เพื่อนๆ ก็คงจะที่สนใจก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลกันได้นะคะเนาะ นะ เราก็จะให้เพื่อนๆ ดูเป็นภาพรวมๆ บรรยากาศรวมๆ ของที่นี่นะคะเนาะ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ ในวันนี้ที่ถ่ายทำคลิปนะคะ เป็นวันลอยกระทงจ้ะ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง พวกเราทั้งหลายชายหญิง อ้าว จะร้องให้จบเลยใช่ไหมนะคะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ วันที่ถ่ายทำคลิปเพื่อนๆทุกคนก็อาจจะไปลอยกระทงกันเนาะ คนทางข้างล่างนะคะ ทางข้างล่าง ส่วนแม่จ๋าขึ้นเขาค่ะนะคะ ขึ้นเขามาไหว้พระนะคะเนาะ อ่ะ ก็วันนี้ก็จะค้างคืนอยู่แถวบริเวณนี้แหละ วันนี้จะนอนวัด วันนี้จะเป็นเด็กวัด จะนอนวัดค่ะ <laughs> นะ เพราะว่าการเดินทางของเราก็ เราก็อยากจะแบบว่าชิลๆนะคะ ไม่แบบว่าเร่งรีบหรือว่าขับอะไรไกลมากมาย เราก็จะพักไปเรื่อยๆ เป็นจุดๆไปนะคะ พักเป็นจุดๆไป เอาแบบชิลๆ เที่ยวแบบชิลๆนะคะ ค่ำไหนนอนนั่นประมาณนี้เลย วันนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ เราก็จะนอนที่วัด <laughs> เราจะนอนบริเวณนี้แหละนะคะ เราจะเป็นเด็กวัดกันนะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนเดินนะคะ มารอบๆอุโบสถนะคะ รอบดูชมความสวยงามของอุโบสถ แล้วเราก็เดินมาจนถึงจุดนี้ค่ะนะคะ เป็นจุดตรงนี้น่าจะเป็นทำเป็นส่วนของเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ดูสิ ดอกซากุระกำลังบานสวยสะพรั่งเลยค่ะนะ ทุกซอกทุกมุมของที่วัด อยากจะบอกว่าทุกซอกทุกมุมจริงๆ ทุกคน เป็นจุดที่ทุกคนจะแบบว่ามันต้องถ่ายรูปอะค่ะทุกคน เพราะมันสวย เขาทำแบบว่าสวยทุกซอกทุกมุม แม้แต่ก้อนหินวางอยู่ตรงไหนก็สวยไปหมดทุกคนนะคะ คือมันงดงามจริงๆ อยากจะแบบว่ามันบรรยายไม่ถูกจริงๆ ต้องมาดูด้วยตานะคะ ทุกคนว่าไอ้ที่แม่จ๋าบอกว่าแหมทุกซอกทุกมุมพูดซะเวอร์วัง อ้าวจริงๆนะคะ มาดูมันทุกซอกทุกมุมจริงๆ อ่ะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ใครมาจะต้องถ่ายรูปนะคะ ตอนนี้แม่จ๋าก็ให้สแตนด์อินของแม่จ๋านะคะ นายแบบของแม่จ๋านะ มาสักหนึ่งแชะนะคะ ตอนนี้เราก็เดินชมไปรอบๆนะคะ พระอุโบสถเนี่ยจะมีพระอุโบสถพระเจ้าห้าองค์เนี่ยเนาะนะคะ คือจุดนี้ที่เราอยู่ เขาจะมีอยู่ห้า ไม่ใช่ห้า แม่จ๋าก็พูดผิดพูดถูกแล้ว <laughs> สามชั้นนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราพาชมบริเวณนี้ชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกดู แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปดู พาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในด้วยนะคะ ของชั้นแรก แล้วก็ชั้นอื่นๆ เดี๋ยวก็จะเอาไว้เป็น EP ต่อไปก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ ทุกคนเนาะ ดูยาวมากเกินไป เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเบื่อ แต่แบบบอกว่าวัดนี้ทุกจุดทุกซอกทุกมุม มันไม่อยากจะละเลยค่ะนะคะ กล้องไม่อยากจะแบบว่าละในการแพลนเลยนะคะ เพราะว่ามันสวยไปหมดนะคะ ทุกคน ถ้าแบบว่าถ่ายแบบว่าไม่ตัดตอนไว้นะคะ คือยาวจริงๆ เพราะมันสวยมากๆนะคะ วัดนี้นี่ไม่ใช่ ก็จะเป็นวัดเขาเรียกว่า วัดปฏิบัติธรรมนะทุกคนนะ วัดที่ปฏิบัติธรรมก็จะไม่ได้เป็นวัดแบบว่ามีแบบว่าเป็นวัดทั่วๆไปแบบมีการ เผาศพมีการนู่นนี่นั่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นวัดปฏิบัติธรรมนะคะเนาะสวยงดงามจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในชั้นที่1กันนะคะ เราไปดูในชั้นที่1นะคะว่าข้างในจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะนะคะ นี่นะคะเข้ามาเราก็ได้รับรู้ถึงความสงบนะคะและก็ความ งดงามนะคะของบริเวณนะในห้อง อุโบสถ ชั้นที่1ของที่นี่นะคะ ทุกจุดทุกซอกทุกมุม งดงามนะคะอย่างที่พูด อันนี้เป็นบริเวณชั้นที่1เนาะนะคะ EP นี้แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ ทุกคนแม่จ๋าก็จะพาทุกคนไปชมในชั้นอื่นๆกันต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้แม่จ๋าด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์นะคะ หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่จ๋าสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สาธุอนุโมทนากับทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า เจอกัน EP 2 นะคะ